สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ต้นอ้อโตโยต้านครธนสาขาบางบ่ออีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ อ้อจะพามาชมนะคะ เป็นตัว RevoD สองจุดสี่ Mid นะคะ ซึ่งเราจะแปลงให้เป็นตัว ร็อคโค่ นะคะ แปลงในที่นี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนในเรื่องของตัวล้อแม็กนะคะ แล้วก็เพิ่ม roll bar เข้าไปนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของสติกเกอร์ตัว ร็อคโค่ นะคะ เข้าไปนะคะ และอ่าคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านนี้ยังได้โปรโมชั่นในเรื่องของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด งวดนะคะ ลูกค้าก็จะได้ชุดแต่งร็อคโค่แบบนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปชมรอบๆคันเลยนะคะ ค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะแต่งสไตล์แบบนี้นะคะ ด้วยราคาที่ประหยัดงบมากๆนะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามนะคะ กับทางอ้อได้ หรือลูกค้าจะเข้ามาชมรถนะคะ ที่ทางโชว์รูมก็มาติดต่อหาอ้อได้เช่นกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อจะฝากในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นมอเตอร์โชว์นะคะ จะเป็นโปรดอกเบี้ยศูนย์นะคะ และยังมาพร้อมกับในส่วนของชุดแต่งนะคะ ซึ่งลูกค้าจะซึ่งลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าเราจะแต่งแบบไหนนะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่แต่งนะคะ ลูกค้ารับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วลูกค้าก็ยังเลือกรับส่วนลดได้อีกนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามทางอ้อได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สอง สี่ สอง หก สอง ค่ะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ